เมื่อเร็วๆนี้จีนประกาศแผนว่าด้วยการพัฒนาการคมนาคมการขนส่งและพลังงานอย่างผสมผสานในระดับลึก โดยระบุว่าปี2027กำลังไฟฟ้าคลองสัดส่วน10%ในบรรดาพลังงานที่ใช้ในด้านการคมนาคมและการขนส่งแผนการเสนอภาระหน้าที่สําคัญใน8ด้านจํานวน25รายโดยเน้นปัจจัยอำนวยความสะดวกขั้นพื้นฐานทางการคมนาคมอุปกรณ์การคมนาคมและการขนส่งการตอบสนองเชื้อเพลิงการพัฒนาอุตสาหกรรมและการประกันปัจจัยสําคัญแผนเน้นการประสานงานระหว่างการคมนาคมและการขนส สิ่งอำนวยความสะดวกขั้นพื้นฐานทางพลังงานที่สำคัญผลักดันให้การคมนาคมและการขนส่งสอดคล้องกับแผนการพัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวกขั้นพื้นฐานทางพลังงานก่อสร้างระบบประกันสนองพลังงานสะอาดและการคมนาคมขนส่งขณะเดียวกันแผนการดังกล่าวยังเน้นว่าต้องเพิ่มกำลังสนับสนุนทางที่ดินและน่านน้ำให้กับการก่อส,ส,สร้างสิ่งอำนวยความสะดวกขั้นพื้นฐานทางการคมนาคมและการขนส่งให้มากยิ่งขึ้น พลักดันการบุกเบิกและประยุกต์ใช้พลังงานสะอาดทางรถไฟทางหลวงท่าเรือทางน้ำและศูนย์กลางการคมนาคมและการขนส่งโดยแยกภูมิภาค